รายงานผลการดำเนินงานการขับเคลื่อนนโยบายเรียนดีมีความสุข ด้วยระบบประกันคุณภาพการศึกษา สาม คิว หนึ่ง สี่หนึ่ง ชน สอง ของโรงเรียนบ้านธรรมรัตน์ ไตรมาสที่ หนึ่ง เดือนกันยายนถึงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนบ้านธรรมรัตน์ได้ขับเคลื่อนนโยบายสู่การปฏิบัติพัฒนาองค์กรให้เกิดคุณภาพ ผ่านเงื่อนไขการทำงานใน สาม ส่วนดังนี้ หนึ่ง การควบคุมคุณภาพ สอง การตรวจสอบคุณภาพ สาม การประเมินคุณภาพ กระบวนการในการพัฒนาต่อไปสู่เป้าหมาย โดยการบริหารงานแบบออกเป็น สี่ ระบบดังนี้ หนึ่ง ระบบบริหารจัดการ ดำเนินการประกอบด้วย หนึ่ง กำหนดวิสัยทัศน์ เป้าแผน ผลให้กับข้าราชการครูและบุคลากรของโรงเรียนที่จะต้องดำเนินการในไตรมาสที่ หนึ่ง ให้สอดรับกับนโยบายการศึกษา สอง ดำเนินการพัฒนาคุณภาพการศึกษาด้วยรูปแบบ Three in One Model ให้ผู้เรียน เรียนดี มีความสุข ส่งผลให้ผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียนให้สูงขึ้น สาม ทำโรงเรียนให้สะอาดปลอดภัยน่าอยู่ โดยความร่วมมือร่วมใจจากข้าราชการครู และบุคลากร นักเรียนชุมชน และหน่วยงานจิตอาสา สอง ระบบการเรียนรู้ ดำเนินการประกอบด้วย หนึ่ง ส่งเสริมให้ข้าราชการครูและบุคลากร จัดการเรียนการสอนด้วยกระบวนการ Active Learning โดยตรวจสอบแผนจัดการเรียนรู้และนิเทศการสอน สอง สร้างกระบวนการ พี แอล ซี นำไปสู่การแก้ไขปัญหาของนักเรียน สาม ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ดำเนินงานประกอบ ด้านนักเรียนอ่านไม่ออก เขียนไม่ได้ แก้ไขโดยครูผู้สอนกำหนดชั่วโมงสอนเสริมให้หนึ่ง สอง ด้านเศรษฐกิจ ดำเนินการให้ความช่วยเหลือนักเรียนที่มีฐานะยากจน โดยจัดหาทุนการศึกษาให้กับนักเรียน สาม ด้านพฤติกรรม ดำเนินการแก้ไขด้วยกำกับกำชับครูเข้มงวดในการตรวจสอบพฤติกรรมนักเรียน และลงบันทึกตามแบบที่โรงเรียนกำหนด สี่ ใช้แพลตฟอร์มออนไลน์บันทึกข้อมูล Student Care CHON สอง สี่ ระบบนิเทศ การดำเนินการนิเทศเชิงบูรณาการในกระบวนการทำงานของข้าราชการครูและบุคลากร สร้างความรู้และความเข้าใจในการใช้แบบฟอร์มออนไลน์บันทึกผลนิเทศการสอนในการติดตามผลด้วยระบบรายงานแบบนิเทศสามเส้า จากกระบวนการทำงานด้วยระบบการประกันคุณภาพการศึกษา สาม คิม หนึ่ง สี่หนึ่ง ชน สอง ของโรงเรียนบ้านธรรมรัตน์ ไตรมาสที่ หนึ่ง นั้นส่งผลต่อการพัฒนาคุณภาพสถานศึกษา คุณภาพครูและนักเรียนเป็นสถานศึกษาที่เอื้อต่อการเรียนดี มีความสุข